ต้นกำเนิดถั่วดาวอินคา อินคา จักรวรรดิที่รุ่งเรืองสุดขีดเมื่อคริสตศตวรรษที่ สิบสาม มาชูปิกชู มรดกโลกที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ จักรวรรดิอินคา ผู้สร้างมาชูปิกชู ผู้ครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเปรูและทวีปอเมริกาใต้ และที่สำคัญ ยังเป็นผู้ค้นพบพืชสายพันธุ์มหัศจรรย์ ถั่วดาวอินคา ซาชาอิชิ เตรียมพบกัน น้ำมันถั่วดาวอินคา จากประเทศเปรู แหล่งกำเนิดถั่วดาวอินคา แห่งแรกของโลก ที่นี่ Rich one two nine.